สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะพี่น้องนะ ต่อจากคลิปที่แล้ว นี่เลย กับเจ้าอาร์มน้อยซอยยิกๆนะ วันนี้อยู่หลายวันแล้วครับ เจ้าอาร์มน้อย อยู่หลายวันแล้ว ไม่รู้ว่าจะไม่อยากกลับบ้านหรือเปล่า เจ้าอาร์มน้อย เห็นเมียโทรมาตามอยู่ เวลา มา ทำงานนะ เจ้าอาร์มน้อยไม่ค่อยอยากกลับบ้านนะ หลังจากเราหยุด2 วันแล้วนะครับ2 วันวันไปเจองานบวชนะครับ ก็ วันนี้เป็นวัน ที่เรามา ช่วยวิ่งเถ้าแก่หัวครับเราก็มาถ่ายทำพี่น้องให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ กับการทำงานของไพบูลย์ศักดิ์ แล้วก็ ทีมรถ6ล้อครับ ตักดินใส่ดำนะครับ รถแมคโครนะเขาก็ใช้ โคเบโก้นะครับโคเบโก้ SK 140 LC นะ กับการใส่ดินก็พอสมควรนะครับพี่น้อง เรียกว่าไม่แพ้กับหัวหน้าจร๊ยเลยนะครับ การใส่ดินของเขานะ มาตรฐานนะครับ มาตรฐานนะ เสียหัวใส่ดินนี่ เอาโจโจ้ลงไปไหนทำไมลงตรงนั้นน่ะ ตรงนี้ ต้องขูดๆนะครับ ต้องขูดดินมา ว่าตรงนี้มันขุดดินไป ก็ต้องลอกค่อยๆโกยเข้ามานะครับแล้วมารวมกัน ออกได้หรือเปล่าตรงนี้ คันที่สามพี่น้องตรงนี้นี่นืดๆนะกลัวที่มันจะออกไม่ได้นะ ระวังตรงนี้ เกี่ยว โอ้หน้าดินนี่ สวยครับพี่น้อง แต่ว่าใครจะเอาไปปลูกของนี่ได้เลยนะมันข้างหน้านี่หน้าดินดำเลยนะพี่น้องนะ ดินดำเรียกว่า ตัวนี้ตัวดินดำนี่มันเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะเนี่ย เสียดายมาก ถ้าใคร โอ้ พอละมั้งเท่าแก ยังได้อีกยังได้อีก นี่ครับ ผมถึงว่าแกใส่ดินมาตรฐานนะครับ แกใส่ แบบสูสีกันมากครับ งานเที่ยวนะพี่น้องงานเที่ยว ออกได้ไหม โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่โอ้ยโอ้ยจึ๊บไหวไหมไหวไหมโอ้ไปได้อยู่พี่น้อง โอ้รถเกี่ยวก็ลง โจโจ้ไปลงตรงนั้น คันที่สี่นะ คันที่สี่เราเป็นคันสุดท้ายครับเราต้องจอดนู่นเลยอยู่ข้างบนนะ จอดข้างบน หกล้อ การทำงานของเจ้า SK 140นี่ผมว่ามันคล่องแคล่วดีเหมือนกันนะรุ่นนี้จะพอดีพอดีกับการ ทำงานลอกหน้าดิน แต่ว่าตักดินใส่ดำ แต่ว่าเขาก็ทำงานได้ทุกอย่างนะครับแต่ว่าผมว่าขนาดนี้จะพอดีคล่องแคล่วว่องไวเหมือนกันนะครับ ไป เรามาดูคันนี้จะออกได้หรือเปล่านะ เมื่อกี้คันเมื่อกี้ออกนุ่มๆนะ เกือบไม่ไหวนะครับ ขนาดแมคโครช่วยส่งตูดด้วยนะ โอ้เป็นปุ๋ยหน้าดินอย่างดีนะพี่น้องเอ้ย อ้าว ไป ช่วยส่งตูดด้วยนะครับ นี่ฮะ ไม่ต้องรอนานเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะต้องไปเอารถแล้วนะ เอารถ เพราะว่าคิวสุดท้าย เอาโจโจ้ไปไหมนะ ทำไมจอดอยู่ตรงนั้นล่ะโจโจ้ ไปถึงคิวเราแล้วนะ ใครจอดเติมน้ำมันก่อนฮะ โอ้ อันนี้หลายขวดด้วยนี่ อ่ะ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ในช่อง YouTube ของเรานะฮะ สวัสดีนะครับ